สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเผาถ่าน Channel หลังจากห่างหายไปนานโควิด -19 ทำให้หลายคนไม่มีที่จะไปเที่ยวหรือทำคอนเทนต์ เหมือนกูคนหนึ่งที่ไม่มีคอนเทนต์จะทำแต่วันนี้เราได้คอนเทนต์แล้ว กล้องมาใกล้ๆครับกล้อง วันนี้เราจะไปแกล้งเพื่อนของคนหนึ่งครับ มันชื่อไอออย มันอยู่ในคลิปหอยจ้ม ถ้าใครไปดูอยู่ทางนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ดู เราวันนี้เราจะไปแกล้งเคาะประตูมันอยู่บ้านคนเดียว จะไปแกล้งกันยังไง วันนี้ผมมีสายแกล้งให้พาเด็กปั้นผมเอง จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เผาถ่าน Channel มีหน่วยไฟนะครับ หน่วยอะไรนะเขาเรียกหน่วยอะไรนะ พ็อปพ็อปนี่เรามีพ็อปสองคนนะครับ เด็กฝึกงานผมเอง เดี๋ยวเราพาไปดู มาถึงบ้านเป้าหมายของเราครับ บ้านเพื่อนออยครับ เพื่อนออย มึงเจอกูแน่คืนนี้ มึงพลาดแล้ว มึงเจอ dark side มัจจุราชแห่งความมืด I am dark man ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านไอ้ออยแล้ว เดี๋ยวจะขอตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวถ่ายตอนตั้งกล้องให้ดู ถ่ายแล้วไป
อีกที วันมอร์
ทีนี้ครับเด็กบ้านเราไปแล้วนะครับ
เป็นไงครับวันนี้ไอออยหัวร้อนเลยครับ ผมยังไม่ได้เฉลยนะ ให้มันดูในคลิปนี้เอาว่ามันเป็นผู้โชคดีได้เปิด EP แรกวันนี้ขอถ่านขอลาไปก่อน ใช่ไหมเด็กน้อย ดูลูกน้องผมเอง นี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย Goodbye
เจ้าช
ละวัน